3.52 นางสาวกุลธิดาจำปามูล 3.55 เด็กหญิงสุภัตราบุโฮมหนูมายืนก่อนลูกแม่ซ้อมแล้วนะที่ได้รับช่อดอกไม้มายืนรอตรงไหน ยังอยู่ข้างหน้านะลูก แม่จัดแล้วนะ เด็กหญิงรัสิตายินดีชาติ 3.57 ค่ะแม่นามสกุลคุ้นๆมากเลยนะคะ นามสกุลเหมือนคุณครู 3.60 เด็กหญิงสุปริญญาถั่วนอก 3.63 นางสาวพิชยานีเสาศิลา 3.64 นางสาวปวีณาประตังพลัง ลำดับที่ 4 3.66 นางสาววรัญญายอดบุญมา ลำดับที่ 3 นางสาววิไลวรรณรุ่งสูงเนิน 3.72 ลำดับที่ 2 นางสาววิรดาเพชรเลิศ 3.78 และลำดับที่ 1 ของนักเรียนระดับชั้นม.ต้น เกรดเฉลี่ย 3.85 นางสาวอาริชาเทือกสาค่ะ นักเรียนชั้นม.ต้นถ่ายภาพกับท่านผู้อำนวยการก่อนค่ะ ขยับไปโลกแม่จัดแล้วนะ ลูกใครเหล่าเต้าครับคุณพ่อคุณแม่คะ นามสกุลเป็นลูกหลานเราด้วยใช่ไหมครับขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณ